คนนั้นดีคนนี้เลวคนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อิจฉาริษยากันอาฆาตพยาบาทกันก็พอดีตายฟรีนะก็เลยมาบอกว่าเออเราอย่าไปมัวสนใจเรื่องโลกธรรมเลยนะใครก็จะดีจะเลวอะไรก็ไม่เป็นไรนะวันนี้เรามีคำพระศาสดาให้ศึกษาแล้วก็ศึกษาคำศาสดาเราจะได้เป็นผู้เดินตามที่ดีนะผู้ชาย มาศึกษาคำศาสดาก็เป็นอุบาสกที่ดีผู้หญิงมาศึกษาคำศาสดาก็เป็นอุบาสิกาที่ดีพิขุมาศึกษาคำศาสดาแล้วปฏิบัติดีตรงควรชอบตามคำของพระองค์ก็เป็นพิขุในธรรมวินัยที่ดีพิขุนีก็เหมือนกันนะแล้วเราก็ขยายคนดีขยายเนื้อหาที่ดีที่ถูกต้องออกไปส่วนใครจะไม่ดีเราก็ สันเลขารมไปทำคือเห็นใครเขา้าพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนเห็นเขาพูดคำหยาเพื่อเจ้อสอเสียดนะยกตนกลมท่านตีตนเสมอท่านจะหนีโออวดมายาเราจะไม่ทำแต่เราก็ไม่ไปว่าเขาก็ปล่อยเขาอยู่ใครอยู่มันไปใช่ไหมอ่ดีไหมล่ะเราก็ไม่ทุก์ไง มนงั้นโยมก็จะมีความทุกข์เอ๊ะคนโน้นเร็วทํำยังไงดีสังคมเป็นอย่างโน้นอย่างนี้กลับมาที่ตัวเราทุกคนจะต้องกลับมาที่ตัวเราวะเราฝึกตนให้เป็นคนดีจบแล้วสังคมก็ประกอบด้วยหนึ่งหน่วยคือหนึ่งบุคคลจากหนึ่งบุคคลขึ้นเป็นสองคนสามคนสี่คนห้าคนสิบคนร้อยคนพันคนแสนคนก็คือเรียกว่าเป็นสังคมพระศาสดาจะสอนสังคมไม่ดีเนี่ยท่านบอกฝึกตนให้ดี ดังนั้นคนในสังคมมุ่งฝึกตนเองนะเห็นแก่ตัวด้วยการฝึกตัวเองนะจะเรียกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้แต่การเห็นแก่ตัวแบบนี้นะจะทำให้สังคมดีเรามาฝึกตนบางคนบอกเห็นแก่ตัวฝึกแต่ตนเองทำไมไม่รู้จักฝึกคนอื่นนะอ่าบางคนเขามองพุทธศาสนาเห็นแก่ตัวนะมุ่งเอาตัวรอดคนเดียวเท่านั้น การมุ่งฝึกตนนั่นแหละเป็นการพาคนอื่นรอดไปด้วยคนอื่นไม่ต้องเดือดร้อนเพราะเราเวลาโยมกโกรธใครแล้วโยมฝึกตนอืความโกรธคนอื่นไม่ต้องเดือดร้อนเพราะโยมใช่ไหมเวลาโยมอยากจะได้ของใครเราก็อืระงับความอยากไม่เอาความโลภเพ่งเลง็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่ดีเราก็ฝึกตนอืคนอื่นก็ไม่ต้อง เดือดร้อนสูญเสียทรัพย์สินเข้าของเงินทองเพราะเราเห็นนะขโมยก็ไม่มีฆ่ากันก็ไม่มีประพฤติผิดในกามก็ไม่มีโกหกก็ไม่มีดื่มสุราก็ไม่มีมีความสุขไหมโอ้โหสังคมมีแต่ความสุขปัญหาเรื่องราวในหนังสือพิมพ์จะหมดหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งจริงไหมนี่แหละ,ะเพราะนั้นเรามุ่งฝึกตนเองดีกว่าการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสังคมก็ มีแต่เรื่องปวดหัวเนาะมีแต่เรื่องต้องอติ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากไม่ดีไม่มีประโยชน์ <c oughs> กลายเป็นนิสยัยเป็นความเคยชิน,นต่อพบก่อชาติทำให้ชรลามรณะเกิดขึ้นก็แก้ปัญหาความแก่เจ็บตายไม่ได้เพราะนั้นเข้าใจหลักการไหม การแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกก็เลยมานั่งสมาธิกันงเงีบยดูลมหายใจเข้าออกจเจริญอาณาปานสติกันพอพระเจ้าสรรเสริญอาณาปานสติตัวพคกเองก็เจริญอานาปานสติเราก็เลยจเจริญอาณาปานสติด,ด้วยหมดคำถามยัง <laughs>